วันนี้ที่สวนดอกไม้นะครับ มีแขกมาเยี่ยมสวนดอกไม้ ที่บ้านนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ เห็นเห็นไหมครับ เขามาเยี่ยมสวนดอกไม้ครับ แสดงว่าที่นี่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ครับเพื่อน ปูนั่นเองครับ นี่ครับเขามาเยี่ยมสวนดอกไม้ผมครับ แสดงว่า สวนดอกไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะเนี่ยเราดูเพื่อน อันนี้คือที่สวนดอกไม้หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ มีปู มา เป็นแขกรับเชิญก็มาเยี่ยมสวนดอกไม้นะครับเพื่อน นี่เขากำลังเดินสำรวจสวนใหญ่เลยครับ นี่ครับตอนนี้เขาอยู่ใน ดงต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับเพื่อนนี่ครับนู่นไปนู่นแล้วครับ นี่ครับ นี่เขาเดินมานี่แล้วครับ นี่เขามาเยี่ยมสวนนะครับสวนดอกไม้ นี่เขาก็อยู่กับต้นเศรษฐีเรือนนอกครับ นี่ครับเพื่อน โอ้วันนี้นี่ ผมเลี้ยงไว้อยู่นะครับเพื่อนครับ สารปลาแป้งใบด่างครับ ครับเยอะๆครับดอกไม้ครับเพื่อน นี่ครับบอนสีนะครับ นะครับ สวยงามครับ นี่มีแขกมาหาแล้วนะครับนี่ครับ น้องปูนั่นเองครับน้องปู นี่ครับน้องปูไม่ไม่เที่ยวหานะครับ อยู่ในสวนดอกไม้ครับเราไม่ทำร้ายเขานะครับ นี่ครับมาเยี่ยม สวนดอกไม้นะครับน้องปูครับ นู่นครับไปนู่นแล้วครับ น้องปูมาเยี่ยมสวนดอกไม้นะครับ สวยๆครับ นี่ครับ เขาก็อาจจะอาศัยอยู่ในสวนหากิน พวกหอยพวกแมลงต่างๆเล็กๆนะครับ เป็นอาหารนะครับเพื่อน ครับเยี่ยมสวนเราเองครับ นี่ครับ <laughs> น้องปูครับ